สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ในช่วงเดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงิน ความรักความสัมพันธ์ผลประโยชน์ของคุณแล้วก็สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในช่วงเวลานี้ พอผู้จัดเห็นพลังงานของไพ่ The Star แล้วก็ไพ่สี่ถ้วย บวกกับไพ่หกดาบนะที่เป็นพลังงานของไพ่กลับหัว อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องตรวจสอบความคิดการกระทำของตัวคุณเองนะว่าไอ้สถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ในช่วงเวลาเนี้ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไพ่ The Star ก็ตาม แต่ทีนี้ถ้าเป็นพลังงานในด้านลบแล้วเนี่ยมันก็เป็นสถานการณ์บังคับบางอย่าง ที่ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจ หรืออาจจะเป็นการตัดสินใจของใครบางคนก็ได้ ที่มันมีในเรื่องของการจบการเลิกลาการไปต่อไม่ได้ มันก็เลยทำให้ใครบางคนนั่งอยู่ตรงเนี้ยเหมือนเป็นทุกข์กุ้มใจนะมานั่งกินเหล้า นะแล้วก็ ทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เป็นอยู่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ผู้จัดก็ถึงบอกไงว่าคุณก็จะต้องตรวจสอบความคิดการกระทำของตัวคุณเองนะหรือว่าคุณก็ต้องดูว่าไอ้เหตุการณ์เนี้ยใครเป็นคนทำคุณทำตัวคุณเองหรือว่าใครบางคนเนี่ย เอ่อ ยัดเยียดไอ้ การกระทำแบบนี้ที่ทำให้คุณเนี่ย ต้องตัดสินใจที่จะจบ หรือว่า เอ่อต้องตัดสินใจที่จะ ทำอะไรบางอย่างถึงแม้ว่าเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะนั่นก็คือการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันก็เป็นตัวแทนของไพ่ The Star เช่นกันแต่ทีนี้ในการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันก็ต้องแลกมากับการสูญเสียอะไรบางอย่าง แล้วถ้าเกิดว่าเป็นพลังงานของไพ่ คิงถือดาบเนี่ยนะบวกกับพลังงานของไพ่ อัศวินถือถ้วย แล้วก็ไพ่ The Hangman อันนี้ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่เป็นปัญหา เป็นต้นเหตุ ของการที่คุณกับเขาจะต้องจบ ไปต่อไม่ได้ในความสัมพันธ์เพราะใครบางคนเนี่ยไม่จริงใจที่จะแก้ไข นะจุดอ่อนข้อเสียของตัวเขาเอง ในเรื่อง เอ่อความสัมพันธ์การอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อความรักความสัมพันธ์ที่ใครบางคนเนี่ยใช้อำนาจหน้าที่ของตนในทางที่ไม่ถูกไม่ควร แล้วก็เอ่อมองข้ามความรู้สึกของกันและกัน และใครบางคนเนี่ยก็เป็นประเภทสร้างภาพไม่จริงใจ มองไม่เห็นความผิดพลาดของตัวเขาเองนะ แล้วในเวลาเดียวกันเนี่ยใครบางคนเนี่ยก็เฝ้าดูพฤติกรรมของเขามานานให้โอกาสกันมานาน แต่เป็นไง ใครบางคนเนี่ยก็อาจจะ ล้อเล่นในความจริงใจของอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็เอาเปรียบในความจริงใจของอีกฝ่ายหนึ่ง เนี่ยผู้จัดก็ถึงบอกว่าอยากให้คุณเนี่ยตรวจสอบความคิดการกระทำของตัวคุณเอง ว่าใครที่ทำแบบนี้ต่อกันนะ เพราะว่าพลังงานของไพ่ สิบดาบ ไพ่เดอะมูนนะ ใครบางคนอยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ย ที่ดูเหมือนว่ามันไม่มีความมั่นคง แล้วก็เป็นความรู้สึกของใครบางคนที่มัน เป็นทุกข์นะ ไม่มีความสุขแล้ว กับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ กับ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การอยู่ร่วมกับใคร ทีนี้เราดูดวงโดยรวม ฉะนั้นผู้จัดก็ไม่รู้ว่า ปัญหาอันเนี้ย มันเกิดขึ้นในรูปแบบไหนนะ แล้วใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนที่ปฏิบัติต่อกันในลักษณะนี้ แต่ว่า ในเหตุการณ์เนี้ย พอผู้จัดเห็นพลังงานของไพ่ The World แล้วก็ไพ่ The Lover ไพ่หกดาบ ไพ่ The Judgment นะ อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่าความอดทนของใครเนี่ย บางคนเนี่ยนะ มันมาถึงที่สิ้นสุดแล้วนะ มันเป็นสถานการณ์บังคับที่ทำให้เขาเนี่ยจะต้องจบแล้วก็คิดหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่พร้อม ถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกว่า อะไรอ่ะ เขาเจอ การกระทำของใครบางคนน่ะที่เหมือนกับว่าผลักดันให้เขาต้อง ทำอะไรในแบบที่เขาไม่อยากทำ ทำให้เขาต้องมีวันนี้อะไรแบบนี้นะ อันนั้นก็เป็นในเรื่องของการตัดสินใจของใครบางคนที่ เขาเจอการกระทำที่ใจดำ จากอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยผู้จัดก็ไม่รู้ว่า เอ่อคุณเป็นฝ่ายไหน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของการงานแล้วก็ความสัมพันธ์ก็ได้นะ เป็น อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วพลังงานของไพ่ The Judgment เนี่ย อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณได้ให้โอกาสกับคนคนนี้มานาน นะ แล้ว สถานการณ์เนี่ยมันไม่มี ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนไปในแบบที่ดีขึ้นได้ใครบางคนก็ยังไม่ได้ให้ความร่วมมือกับคุณ ไม่นึกถึงความรู้สึกคุณไม่จริงใจที่จะแก้ไขปัญหา นะการจบการออกจากความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นชั่วคราวหรือว่าถาวรตลอดไปอันนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่การกระทำของคุณทั้งคู่นะถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ ผู้จัดก็มองเห็นแหละว่าการแยกกันในช่วงเวลาเนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพื่อเอ่อ ให้ใครบางคนเนี่ยได้มองเห็นภาพนะช่วงเวลาที่เราไม่มีกันและกันเนี่ยคุณรู้สึกยังไงเพื่อให้ใครบางคนได้เห็นคุณค่า ในกันและกันนะในยามที่คุณนะไม่มีกันนะมันก็เลยเป็นสถานการณ์ที่ ไพ่ สี่ถ้วยเนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนเนี่ย มันต้องเจอบทเรียนอะไรหนักๆนะเจอการกระทำอะไรบางอย่างที่ถ้าไม่มีวันเนี้ยคนคนนี้ก็จะไม่ ไม่คิด ที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวเขาเองนะอันเนี้ยในเหตุการณ์นี้ แล้วอย่างที่บอกอ่ะถ้าเกิดว่าคุณ เริ่มรู้สึกตัวแล้วนะคุณเริ่มรู้ว่าคุณผิดพลาดอะไรไป แล้วถ้าเกิดคุณอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่มีค่าอันนี้เอาไว้ คุณก็ต้องจริงใจที่จะแก้ไขยอมรับความผิดพลาดของตัวคุณเอง นะไม่ใช่ว่าจะมาคิดว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิพิเศษนะในเหตุการณ์เนี้ย เอ่อศักดิ์ศรี อีโก้เนี่ยมันใช้ไม่ได้ละนะเพราะว่า เอ่อ ใครบางคนเนี่ยเขาไม่ทนคุณแล้วนะฉะนั้น ความจริงใจเท่านั้นเลยที่จะทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสย้อนกลับมา ปรับความเข้าใจนะเพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่ The World แล้วก็ไพ่ หกดาบที่เป็นพลังงานของไพ่ ไพ่กลับหัวนะ ทีนี้อย่างที่ผู้จัดบอกอะว่ามันเป็นได้ทั้งสองทางที่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณจริงใจคุณก็จะ กลับมา เริ่มต้นกันใหม่ได้แต่ทีนี้ในเหตุการณ์เนี้ย ความหมายของไพ่หกดาบเนี่ย ที่เป็นไพ่กลับหัวในอีกด้านหนึ่งที่เป็นพลังงานในด้านลบ ผู้จัดก็ยังมองเห็นแหละว่าการที่ใครบางคน คิดที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะแต่ทีนี้เป็นไงเขาก็ ไม่จริงใจที่จะแก้ไขหรือว่าอาจจะ แค่ทำดีแค่แรกๆอะเนาะเพื่อให้ได้รับการยอมรับเพื่อให้ได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์แต่เป็นไง ก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ใครบางคนไม่จริงใจนะยังเอาเปรียบ ในความจริงใจของอีกฝ่ายหนึ่งยังล้อเล่นกับเขาแล้วก็มองเห็นโอกาสที่เขาได้รับจากใครบางคนเนี่ย นะมองเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเหมือนกับว่า เป็นของตายนะไม่มีทางออกไม่มีทางไปเห็นไหมยังไง เขาก็ต้องรับฉันกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อันเนี้ยผู้จัดก็ อยากจะเตือนคุณนะนะว่าไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนแต่ในเหตุการณ์เนี้ยมันอาจจะมีเกิดขึ้นได้ฉะนั้นคุณก็ต้อง ทำใจให้ดีกับการที่คุณจะให้โอกาสกับใครบางคนก็ตามนะ อย่างที่ผู้จัดบอกอะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่จริงใจที่จะแก้ไขปัญหานะความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันอาจจะถึงจุดจบจริงๆถ้าเกิดว่าแยกกันก็แล้วนะการที่คุณแบบว่าเอ่อ อะไรอะแยกกันที่เป็นเหมือนกับว่าเป็น ช่วงเวลาที่แบบว่า สั้นๆนะเนาะเป็นสิ่งที่คุณอยากจะทดสอบจิตใจซึ่งกันและกันแต่ทีนี้ถ้าใครบางคนก็ยังคิดไม่ได้อันนี้เนี่ยก็จบกันแบบถาวรเลยนะสิ่งที่ผู้จัดมองเห็น ส่วนในเรื่องของการงานอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ดูเหมือนว่าในเหตุการณ์เนี้ยบางคนเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของการจบการ ออกจากงานนะอาจจะเจอคำสั่ง เช่นการถูกเลิกออฟ การ ที่คุณ เอ่อ เจอคำสั่งอะไรบางอย่าง ที่คุณต้องออกจาก สถานการณ์ที่เป็นอยู่งานที่คุณทำนะเป็นสิ่งที่คุณไม่อยาก ไม่อยากจะตัดสินใจหรือไม่อยากจะทำสิ่งนี้นะเพราะว่าเป็นสิ่งที่คุณ ยังยึดติดแล้วก็คุณยังอยากจะอยู่ตรงจุดนี้แต่ทีนี้มันก็จะมีสถานการณ์บังคับบางอย่าง ผู้จัดก็บอกไม่ได้เนาะว่ามันเป็นเรื่องอะไรถ้าไม่ใช่ในเรื่องของการ ถูกเลิกออฟการออกจากงานมันก็เจอสถานการณ์บังคับ ที่ใครบางคนเนี่ยที่มีอำนาจยกตัวอย่างนะอันนี้ยกตัวอย่าง อย่างเช่น สถานการณ์ในอเมริกาเนาะเกี่ยวกับผู้นำ ของสหรัฐไม่อยากจะเอ่ยชื่อเขาตอนนี้มีในเรื่องของการกวาดล้างหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณก็เป็นทุกข์ละถ้าเกิดว่าคุณอยู่ตรงนี้ไม่ถูกกฎหมายเนี่ยคุณก็ต้องแบบ เอ่อยังไงอะทำใจอะนะ คุณจะต้องเตรียม ใจกับ ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นสถานการณ์ที่คุณไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ทีนี้ มันก็ อาจจะถึงจุด ที่ว่าคุณจะ ยื้อเอาไว้ไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่ The Hangman บางสถานการณ์เนี่ยคุณควบคุมได้ แต่บางสถานการณ์คุณก็ควบคุมไม่ได้นะ ก็ขอให้คุณนะเตรียมตัวเตรียมใจกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามา ถ้าคุณจะต้องจบ ถ้าคุณจะต้องไปต่อไม่ได้ ถ้าคุณยังเอ่อจะต้องยื้อที่จะอยู่ตรงนี้ แต่มันไม่สำเร็จ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เหมือนกับว่าเป็น มันเป็นเวรกรรมของเราเนี่ยที่จะต้องจบที่จะจะต้องออกจากความสัมพันธ์อันเนี้ยนะ ก็ขอให้คุณเนี่ยทำใจ แล้วก็ มองหาการเริ่มต้นใหม่อะนะ อย่างน้อยถึงแม้ว่าพลังงานของไพ่ The Star เนี่ย ผู้จัด สิ่งที่ผู้จัดเรียนรู้มาเนี่ยไพ่ The Star มันก็เป็นทั้งพลังงานบวกและพลังงานลบที่ว่าคุณจะต้องเหมือนกับว่าเริ่มต้นใหม่เลยแหละ มันมันมาจาก การสูญเสียอะไรบางอย่างกับการที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ มันเป็นสถานการณ์บังคับนะ ที่ใครบางคนเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว หรือใครบางคนอาจจะต้องระวังตั้งรับให้ดีนะ ป้องกันให้ดีหาวิธีหลีกเลี่ยง ถ้าเกิดว่าคุณ ยังอยากที่จะผลักดันให้ตัวเองได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ หรือว่าอยู่ในที่ทำงานแห่งนี้ ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณ รู้สึกไม่ปลอดภัย หรือว่าคุณถูกจับผิด คุณไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจแหละกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเข้ามานะ ผู้จัดก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ